ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับ เรื่องเล่าก่อนนอน สำหรับวันนี้ผมก็จะมีเรื่อง เกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับความอาถรรพ์ลี้ลับ มาเล่ามากล่าว ให้ท่านได้รับทราบ รับฟังไปพร้อมๆกัน แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมยังค้างคาใจมาตราบเท่าปัจจุบัน ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ต้องขอกล่าวย้อนกลับไปถึง เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งในขณะนั้น ช่วงนั้น บ้านที่ผมอยู่ ก็เป็นเขตในในเขตชนบทห่างไกลจากตัวจังหวัด ก็ยังเป็นป่าเป็นเขา ช่วงนั้นผมก็อายุ ยังไม่เยอะนะครับก็ยังเรียนอยู่ประถมปีที่เจ็ด ในสมัยก่อน ก็ด้วยความที่เป็นเด็กซุกซน นั่นแหละครับ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุด ก็จะขอตามคนเฒ่าคนแก่ ออกไปเล่น ไปเที่ยว ติดตามไปตามประสาคือสมัยก่อนนี้แถวบ้านผมมันจะยังมีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งก็คืออาชีพการค้า อาชีพการทำน้ำมันยาง ก็คือน้ำมันยางจากต้นไม้จากต้นยางนี่แหละครับ ถ้าใคร เป็นคนที่อยู่ตามชนบทสมัยก่อนนะครับอาจจะ พอนึกภาพได้ ว่าสมัยก่อนนั้นมันจะมีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งก็คือการที่ทำยาง มีการค้าขายกันมีพ่อค้ามารับซื้อ การทำยางก็จะต้องไป เจาะ ต้นยาง ต้นยางนาต้นใหญ่ๆ สามสี่ คนโอบนี่แหละครับ เจาะเข้าไปเป็นโพรงแล้วก็เอาฟืนเอาถ่านเข้าไปเผามันน้ำยางมันก็จะออกมาแล้วก็จะไปตักเอานะครับ อันนั้นก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งคนสมัยโบราณ ประกอบอาชีพกันน้ำมันยางก็จะเอามาทำอะไรผมก็ สมัยก่อนก็เห็นแต่เอามาทำคบทำเพลิงนะครับเอามาจุด นั่นก็คือเหตุที่มาของเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็คือ มีอยู่วันหนึ่ง ผมก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ กับเพื่อนๆ สามสี่ คน ก็ขอติดสอยห้อยตาม กับตา ซึ่งเป็นตาของเพื่อน นะครับ ที่แกมีอาชีพทำน้ำมันยาง ซึ่งปกติทุกเช้าทุกวันนะครับแกก็จะไป ดูต้นยางที่แกไปทำไว้ นะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะ ขึ้นอยู่ตามป่าตาม หุบเขานะครับตามริมห้วยริมแม่น้ำคือแถวบ้านผมมันจะมี ป่าไม้เยอะนะครับสมัยก่อน อีกด้านก็จะติดกับภูเขาอีกด้านก็จะเป็นทุ่งราบลงมาก็จะติดกับแม่น้ำโขง นะครับ วันนั้นก็ได้พากันไป สามสี่ คนเดินไปกับตาเข้าป่าไป ตาแกก็อนุญาตให้ไป ก็ปกติแกก็ไปดูตู้นนก็ตักใส่ปี๊บใส่ปี๊บแล้วก็จะขนกันออกมานะครับ พอแกไปสำรวจ ไปตักน้ำยาง ในป่าจนครบ ทุกต้นก็มีอยู่ประมาณสิบกับยี่สิบต้นนั่นนะครับที่ท่านไปทำไว้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือต้นของใครของมันนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่แค่คนเดียวทำคือเขตของใครเขตของมันต้นของใครของมันก็จะไปทำอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นแหละครับก็คือเข้าไปในป่าแล้วก็จะพากันไปทำกันอย่างนั้น หลังจากที่ ตักน้ำมันยางเสร็จ นะครับจะกลับบ้านก็สายๆ ตาก็เลยบอกชวนว่าเออเดี๋ยวจะพาไปวิทย์ปลา ในลำห้วยซึ่ง เป็นห้วยสาขา ที่ไหลมาจากบนภูเขา นะครับ มันจะเป็นธารน้ำตกเล็กๆแล้วก็จะมีลำห้วยอยู่ คล้ายๆหุบเหว ตาก็เลยบอกว่าเออ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาเผื่อจะได้เอาไป ทำกับข้าวที่บ้าน ไปขอปลาหน่อย ว่างั้น ตาท่านว่างั้นนะครับ แต่ก็พาไปก็ไปเจอจริงๆครับที่ลำห้วยก็มีแอ่งก็จะคล้ายๆแอ่งหินนี่แหละครับเป็นแอ่งหินเป็นแอ่ง เนี่ยในลำห้วยอยู่ในป่า ผมกับเพื่อนก็ด้วยความที่ไม่เคยไม่รู้นะครับก็เป็นเด็กโอ้โหไปเห็น น้ำก็ไม่ใช่เยอะน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะนะครับก็เป็นแอ่งเล็กๆแอ่งหนึ่ง น้ำก็ไหลอยู่เอื่อยๆ แล้วก็จะมีเข้าไป เป็นแอ่ง น้ำไม่ไหลเข้า นะครับ แต่น้ำลำห้วยมันจะ สอดเข้าไป ตาก็บอกว่าเออไปกั้นคันคูไป สองสามคนเรา ผมก็ไปกั้นคันคู ด้วยความภาษาที่เป็นเด็กเห็นปลาเยอะก็บอกโอ้ตาปลาเยอะแยะขนาดนี้เราจะกลับหมดหรอ จะเอากลับไหวยังไง แล้ววิทย์เนี่ย เต็มถังเลยนะเนี่ยปลา ก็จริงอย่างที่ผมพูดนะครับเพราะว่าปลามันเยอะจริงๆโดยเฉพาะปลาช่อนภูเขาอะนะครับ แถวบ้านผมเขาเรียกว่าปลากั้งนะฮะคล้ายๆจะตัวปลาช่อนสมัยก่อนมีเยอะนะครับ แล้วก็พวกปลาหลดปลาขาวปลา เกล็ดเนี่ยก็จะเยอะนะครับ เดี๋ยวเห็นเป็นแพๆเลย พอกั้นเสร็จ ก็พากันวิทย์ครับ มันก็ไม่ได้นานวิทย์ก็ประมาณสิบกว่านาทีนั่นแหละครับก็แห้งแล้วแห้งขอดแล้ว แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า พอน้ำแห้งเสร็จ มันเกิดความอัศจรรย์ใจขึ้นสำหรับผมนะครับ ไอ้ที่ว่าเห็นปลาว่ายน้ำอยู่เยอะแยะนะ มันหายไปไหนหมด ทั้งทั้งที่หลืบถ้ำหลืบหินมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ปลาแทนที่จะได้เป็นถัง ได้ปลาสองสามตัวครับแค่พอกินนั่นแหละ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผม สงสัยมาเท่าทุกวันเนี่ยเท่าณปัจจุบันนี้แหละครับ ก็ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ ไม่มีอาชีพในด้านนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีความรู้เรื่องในความอาถรรพ์ของป่ามาก่อน ในปัจจุบัน พอระยะหลังๆมา วันนั้นอ่ะวิทย์ป่าได้ก็ได้ปลาไม่กี่ตัวครับ ผมก็เก็บงำความสงสัย ผมกำลังจะถามผมก็อยากจะถามตาเหมือนกันตาบอกเออไม่ต้องพูดหรอกได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะฮะ ตาท่านก็พากลับเข้ามาบ้าน แล้วทีนี้พอมาถึงบ้านก็ไปถามตาคนอื่นนะครับข้างบ้านนะครับบอกบอกว่า มันเป็นเรื่องอาถรรพ์ของป่า การที่คนเราเนี่ยเข้าไปแล้วจะต้องขอเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนแล้วก็ห้ามทักห้ามท้วงอันนี้นี่ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า บางท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนแล้วว่าการที่เข้าป่าเข้าพงนะเราอย่าไปทักอย่าไปท้วงเห็นอะไรแล้วก็ให้เงียบไว้นะครับให้นิ่งไว้อยู่ในใจ นี่ก็คือเรื่องที่ผมเจอประสบพบมา มันเป็นเรื่องที่เป็นความอาถรรพ์นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็อยากมาเล่า ให้ท่านผู้ฟัง ได้รับฟัง นะครับว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นจริงขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะมีจริงๆ ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ อัพเนี่ยอยู่ในเขตชนบทก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ มาบ้างแล้ว แต่สำหรับเด็กสมัยใหม่รุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่เคยได้ยิน ได้ฟัง หรือถ้าได้ฟังได้ยินเรื่องนี้ก็อาจจะคิดว่า เป็นการโกหก แต่จริงๆมันเป็นประสบการณ์จริงที่ผมประสบพบมาจริงๆ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเรื่องมาเล่า แต่เพียงแค่นี้นะครับสำหรับเรื่องประสบการณ์แปลกๆก็มีอีกเยอะนะครับ ช่วงที่ผมเป็นเด็กๆอยากจะนำมาเล่าในโอกาสต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นความอาถรรพ์ เรื่องแปลกพิสดาร ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่มันก็เกิดขึ้น ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชมอ่ารับฟัง นะครับแล้วก็ เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์ นะครับ กดติดตามสำหรับผู้เข้ามารับฟังใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ